สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดู npm package 13 ตัว ซึ่ง 13 ตัวเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำเงินให้กับนักพัฒนาหรือว่าให้กับโปรแกรมเมอร์ท่านหนึ่งนะครับในการทำงานให้ลูกค้านะครับซึ่งผมเห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์ทุกคนนะครับก็เลยอยากจะพาทุกคนมาดูว่าโปรแกรมเมอร์ท่านนี้เนี่ยเขาใช้ตัวไหนบ้างนะครับเผื่อหลายๆคนเนี่ยอาจจะลองเอาไปใช้ดู แล้วก็เอาไปใช้ในการทำงานให้กับลูกค้าได้นั่นเองนะครับโอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูเลยว่ามี npm package ตัวไหนดีๆบ้างนะครับที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้งานในโปรเจกต์ของตัวเองได้นะครับ โอเคทุกคนอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะครับผมต้องบอกรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับก็คือตัวเขาเองเนี่ยคนที่เขียนบทความนี้นะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้รับงานลูกค้ามา 3 คนนะครับ Website 2 Website แรกเนี่ยจะเป็น Website ที่ ทำใหม่เลยนะครับคือแบบcreate website from scratch เลยนะครับส่วนอีกคนนึงเนี่ยจะเป็นการredesign ก็คือออกแบบ Website ใหม่นะครับ3งานนี้เขาบอกว่าก็ทำเงินให้เขาได้ประมาณ 1,497 เหรียญนะครับก็ตีคร่าวๆเลขกลมๆ 1,500 นะครับก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 50,000 บาทนะครับโอเคทีนี้มาดูครับว่าเขาเนี่ยใช้เป็น npm package ตัวไหนบ้างนะครับตัวแรกเลยนะครับทุกคนก็คือ .env นะครับตรงนี้ฮะ .env เนี่ยหลายคนถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้จักนะว่ามันคืออะไรก็จริงๆเนี่ยนะครับไอตัว .env เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะเก็บข้อมูลการตั้งค่าต่างๆนะครับพวก ข้อมูลที่มันเป็นแบบความลับอะไรพวกเนี้ยนะครับในโปรเจกต์ของเราได้นะครับอย่างเช่นก็ยกตัวอย่างง่ายๆพวกแบบAPI key secret key อะไรพวกนี้นะครับที่เราต้องใช้งานในโปรเจกต์ของเรานะครับเราสามารถที่จะเอาไปเก็บในตัวไฟล์ .env ได้นั่นเองนะครับซึ่งตามที่ document.env นะครับเขาบอกว่า .env เนี่ยเป็น zero dependency module ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถโหลดนะครับ environment variable ได้จากไฟล์ .env นั่นเองนะครับซึ่งพอเราโหลดมาเนี่ยเวลาที่เราจะเอาไปใช้ในแอปพลิเคชันเนี่ยเราก็จะใช้เป็น process.env ได้นั่นเองนะครับผมโอเคก็ตามนี้นะครับหรือพูดง่ายๆเลยนะครับให้ทุกคนเข้าใจแบบง่ายๆที่สุดเลยก็คือเราสามารถที่จะสร้างนะครับตัวไฟล์ .env เนี่ยใน root directory ของเรานะครับแล้วเราก็สามารถเขียนพวกข้อมูลต่างๆนะครับลงไปในไฟล์นั้นได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะโหลดข้อมูลพวกนั้นเข้ามาใช้งานในโปรเจกต์ของเราได้นั่นเองนะครับโอเคอันนี้จะเป็นตัวแรกนะครับต่อไปมาดูตัวที่2นะครับทุกคนตัวที่2นี้ก็คือ passport นั่นเองนะครับตัว passport เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัว แพ็กเกจที่ทำให้เราเนี่ยสามารถป้องกันการโดนแฮ็กได้นะครับเพราะว่ามีบริษัทหลายบริษัทเนี่ยที่ถูกแฮ็กนะครับแล้วก็จำนวนการแฮ็กอะไรพวกเนี้ยมันเพิ่มขึ้นมากดังนั้นเนี่ย ในการสร้าง Website นะครับ แล้วถ้าเกิดทุกคนต้องการทำให้ Website ปลอดภัยเนี่ย ผมก็แนะนำว่าอยากให้ทุกคนนะครับลองไปศึกษาตัว Passport เพื่อป้องกัน Website ของเราได้นั่นเองนะฮะ ต่อไปตัวที่ 3 นะครับทุกคนก็คือ bcrypt นะครับ bcrypt นะครับตรงตามชื่อเลยก็คือมันจะเป็นตัวแพ็กเกจที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ hash หรือว่าเข้ารหัสในส่วนของรหัสผ่านของเราได้นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปครับตัวที่ 4 นะครับก็คือ Lodash นะครับ Lodash เนี่ยตามที่ document เขาบอกนะครับก็คือ Lodash เนี่ยจะทำให้เราเขียน JavaScript ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำงานกับพวก array numbers object string อะไรพวกเนี้ยนะครับได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาจะมีพวกmethod นะครับต่างๆ ให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ ก็ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองไปติดตั้งแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก็คืออย่างเช่นทุกคนเนี่ยสร้างบล็อก Website ขึ้นมาใช่ไหมครับ ทีเนี้ย ใน Website ของเราเนี่ยเราต้องการที่จะ คลิกที่ card ของโพสต์ในบล็อกนะครับ จากนั้นเนี่ยเราต้องการให้มันมีการ render หน้าที่มันต่างกันนะครับ แล้วก็เราต้องการที่จะให้ในส่วนของ URL เนี่ยมันมีชื่อของบล็อกแต่ละตัวเนี่ยให้มันเป็นตัว lower case ก็คือเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ ซึ่งในส่วนของ URL ตรงเนี้ยนะครับ เราสามารถใช้ Lodash ในการช่วยทำตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็คือทำให้มันเป็น lower case ทั้งหมดนะครับ ตัวต่อไปตัวที่ 5 นะครับทุกคนก็คือจะเป็น React Table นะครับ ตรงนี้ก็ตรงตามชื่อเขาเลยนะครับ React Table ก็จะทำให้เราสามารถที่จะสร้างตารางนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอ้าวทำไมต้องมี React Table เราใช้ HTML ในการสร้าง table ไม่ได้หรอนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า ทุกคนเนี่ยต้องการที่จะดึงข้อมูลจาก API มาใช่ไหมครับ หรือต้องการที่จะเพิ่มพวกฟีเจอร์อย่างเช่นการฟิลเตอร์การ sort หรือว่า pagination อะไรพวกเนี้ยนะครับ ทุกคนจะทำยังไง ถ้าทุกคนอยากทำให้มันง่ายก็คือผมแนะนำว่าใช้ React Table นะครับ เพราะว่าเขาจะมีฟีเจอร์พวกนี้มาให้เราเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ต่อไปตัวที่ 6 นะครับทุกคนก็คือ UUID นะครับ ตรงตามชื่อครับ เขาจะใช้ในการ generate unique random ID ให้กับข้อมูลของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนต้องการให้ข้อมูลของเราเนี่ยมันมีID นะครับ เวลาสร้างขึ้นมา หรือเวลาต้องการเพิ่มข้อมูลลงไปในฐานข้อมูลอะไรเงี้ยนะครับ ต้องการให้ชื่อหรือว่า ID ของคนนี้นะครับ ให้มันมีการ random ให้ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ แน่นอนว่าเราไม่ต้องการที่จะ set ID ให้กับข้อมูลที่มันเยอะมากๆใช่ไหมดังนั้นก็แนะนำว่าให้ใช้แพ็กเกจตัวนี้นะครับ ต่อไปตัวที่ 7 นะครับทุกคนก็คือ React DND หรือว่า drag and drop นั่นเองนะครับ ตัวย่อเขาเลยใช้เป็น DND นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ตรงตามชื่อเหมือนกันนะครับ ถ้าทุกคนต้องการที่จะทำให้ Website ของทุกคนเนี่ยมันมีในส่วนของการคลิกลากนะครับ ก็คือ drag and drop อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้แพ็กเกจตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูตัวที่ 8 นะครับทุกคนก็คือ React Drop Zone นั่นเองนะครับ ก็ตรงตามชื่อเหมือนกันนะครับ ตัวแพ็กเกจตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยต้องการสร้าง Website ที่จะทำให้เราสามารถที่จะ drop นะครับ ก็คือลากไฟล์ของเราแล้วก็ drop ลงไปในช่องที่เราต้องการอัปโหลดไฟล์อะไรเงี้ยนะครับ สามารถใช้แพ็กเกจตัวนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถอัปโหลดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ไฟล์รูปภาพนะครับหรือว่าวิดีโออะไรพวกนี้นะครับตัวต่อไปตัวที่ 9 นะครับทุกคนก็คือ React Calendar นั่นเองนะครับก็คือตรงตามชื่อเหมือนกันนะครับตัวนี้ถ้าทุกคนต้องการที่จะสร้างปฏิทินให้กับเว็บไซต์ของเราใช่ไหมครับแน่นอนว่าการที่เราใช้ HTML CSS แล้วก็ JavaScript เนี่ยมันอาจจะทำให้เราปวดหัวได้นะครับผมเลยแนะนำให้ทุกคนใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับก็คือ React Calendar นั่นเองนะครับต่อไปตัวที่ 10 นะครับทุกคนก็คือ React Date Picker นั่นเองนะครับตรงตามชื่อเหมือนกันนะครับถ้าทุกคนต้องการที่จะทำเว็บไซต์ให้มันมีการเลือกวันที่อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับต่อไปตัวที่ 11 นะครับทุกคนก็คือ React Toastify นะครับตรงนี้นะครับถ้าทุกคนเนี่ยเคยใช้โทรศัพท์อย่างเช่นเป็น iPhone เนี่ยแล้วทุกคนเปิดโทรศัพท์มาทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของตัวเหมือนแบบ notification แจ้งเตือนขึ้นมาเป็นแบบเป็นส่วนๆแยกกันใช่ไหมตรงนั้นแหละก็คือ Toastify นะครับซึ่งในการทำเว็บไซต์ถ้าทุกคนอยากทำแบบนั้นเนี่ยนะครับทุกคนก็สามารถใช้ React Toastify ได้นั่นเองนะครับในการแจ้งเตือนในเว็บไซต์ของเราได้นั่นเองนะครับต่อไปตัวที่ 12 นะครับทุกคนก็คือ socket.io นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการสร้าง messaging app แอปในการส่งข้อความเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนลองไปศึกษาแล้วก็ใช้งานตัว socket.io ดูนะครับมาถึงตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ 13 นะครับทุกคนก็คือ Redux and EasyPeasy นั่นเองนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วทุกคนมีข้อมูลหรือว่า state ที่มันเริ่มเยอะขึ้นนะครับแล้วเราต้องการจัดการ state ตรงนั้นเนี่ยแล้วทุกคนกำลังมองหาตัว state management ดีๆเนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่าลองไปศึกษา Redux หรือว่า EasyPeasy ดูนะครับหรือก่อนที่ทุกคนจะมาศึกษา Redux เนี่ยนะครับผมอยากให้ทุกคนนะฮะลองไปศึกษาในการใช้งาน React Context ดูก่อนนะครับแล้วก็มา Redux แล้วก็มา EasyPeasy นะครับโอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงอยากจะฝากทุกคนนะครับว่า npm package พวกนี้นะครับทุกคนสามารถที่จะลองไปศึกษาแล้วก็ใช้งานกันดูนะครับส่วนใครที่มีโปรเจกต์ต่างๆที่ทุกคนอยากจะลองใช้เนี่ยก็สามารถลองนำไปใช้งานกันได้นะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่องปฏิภาณเวงเผานะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ